จะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าติดตามข่าวการเมืองเข้มข้นนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศการเปิดรับสมัครนายกอบตแล้วก็สอบตทั่วประเทศนะคะ 5,300 กว่าแห่งหลายพื้นที่คึกคัก ขณะที่เชียงใหม่วันนี้เงียบเหงาคุณผู้ชมคะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
โควินซามาบูชาธรรมที่อุบล ตามฮอยน้อมรำลึก 150 ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก 1. ดินแดนชาตการบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ 2. วัดศรีบุญเรือง บ้านคำบง 3. วัดศรีอุบลรัตนาราม 4. วัดเลียบ 5. วัดบูรพา 6. วัดภูหล่น 7. วัดหนองป่าพง อำเภอวาริน อุบล ต้นกำเนิดเส้นทางบูชาธรรม แสงธรรมแห่งแรกในสยาม
กังวลเหรอคะตา
กังวลสิว่า
มือจะไม่พอ เพราะวิกฤตต่างๆ จะอยู่กับเราไปอีกนาน แต่เรามีนวัตกรรมมากมาย ลุงอยู่บ้านทำงานง่ายๆ สุขคือ
มาร่วมกันพลิกประเทศด้วยนวัตกรรมไทย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำโครงการกองทุนเพื่อที่อยู่อาศัย Bank on Bank ยกระดับคุณภาพชีวิตคน